สวัสดีค่ะพบข่าวประจำวันผ่านทาง เค เค ซี khonkaen เคเบิลทีวีกับดิฉันมัติกาคลาจิตและนี่ก็คือประเด็นข่าวที่น่าสนใจของเราในวันนี้ค่ะ
หญิงวัย ยี่สิบสอง ปีชาวจังหวัด khonkaen พร้อมแฟนทอมเขาแจ้งความกับตำรวจภูธรเมือง khonkaen เพื่อขอความช่วยเหลือหลังอ้างว่าตนและแฟนทอมถูกแฟนเก่าซึ่งเป็นทอมเช่นเดียวกันใช้มีดดาบยาวกว่าหนึ่งเมตรไล่ฟันจนได้รับบาดเจ็บตามร่างกายจำนวนหลายแห่ง
หญิงวัย ยี่สิบสอง ปีชาวจังหวัด khonkaen พร้อมแฟนทอมเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมือง khonkaen เพื่อขอความช่วยเหลือหลังอ้างว่าตนและแฟนทอมถูกแฟนเก่าซึ่งเป็นทอมใช้มีดดาบความยาวกว่าหนึ่งเมตรไล่ฟันจนได้รับบาดเจ็บตามร่างกายจำนวนหลายแห่ง นางสาววรพิชชามณีพงศ์อายุ ยี่สิบสอง ปีชาวตำบลบ้านเรืออำเภอภูเขียวจังหวัด khonkaen และนางสาวนันทวรรณพรมแสงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัด khonkaen พร้อมเพื่อนเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมือง khonkaen เพื่อขอความช่วยเหลือหลังอ้างว่าตนและแฟนทอมถูกนางสาวกมลพันธ์สันนอกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวอำเภอภูเขียวจังหวัด khonkaen แฟนเก่าและเป็นทอมใช้มีดดาบความยาวประมาณหนึ่งเมตรไล่ฟันทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บตามร่างกายจำนวนหลายแห่งโดยเหตุเกิดที่ห้อง สองสองสาม โรงแรมจันเพญซอยหนองวัดตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัด khonkaen เมื่อเที่ยงวันนี้ นางสาววรพิชชาเล่าว่าปัจจุบันตนทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังในจังหวัด khonkaen โดยก่อนเกิดเหตุเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาตนได้คบกับนางสาวกมลพันธ์สันนอกซึ่งเป็นทอมและกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัด khonkaen โดยตลอดเวลาที่คบกันตนและแฟนทอมคนดังกล่าวมักจะมีปากเสียงทะเลาะกันเรื่องหึงหวงกันเป็นประจำจนกระทั่งตนทนไม่ไหวจึงได้ขอเลิกและได้กลับไปคบกับนางสาวนันทวรรณพรมแสงอีกครั้งหลังเลิกกันมาแล้วครั้งหนึ่งและเป็นทอมเช่นกันทำให้นางสาวกมลพันธ์แฟนเก่าไม่พอใจพยายามตามหาเรื่องโดยตลอด จนล่าสุดเมื่อวานนี้นางสาวนันทวรรณได้เดินทางมาหาตนที่จังหวัด khonkaen จากนั้นได้ไปเช่าห้องพักอยู่ด้วยกันจนกระทั่งช่วงเกิดเหตุได้มีคนมาเคาะประตูห้องพักตนจึงได้เดินไปเปิดพบว่าเป็นกลุ่มเพื่อนของนางสาวกมลพันธ์แฟนเก่าจำนวน สามถึงสี่ คนเข้ามาเพื่อต้องการไกล่เกลี่ยปัญหา แต่ขณะที่กำลังไกล่เกลี่ยปัญหากันอยู่นางสาวกมลพันธ์ได้ชักมีดดาบความยาวประมาณหนึ่งเมตรซึ่งซุกซ่อนไว้ในเสื้อแขนยาวพร้อมได้จับศีรษะตนและใช้มีดดังกล่าวปาดเข้าบริเวณลำคอตนแต่ปรากฏว่าไม่เข้าเนื่องจากมีดเริ่มเก่าทำให้ปลายมีดเฉือนเข้ามาบริเวณลำคอของตนเล็กน้อยจากนั้นนางสาวกมลพันธ์จึงได้ใช้มีดดังกล่าวฟันเข้าไปที่แฟนของตนทำให้ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหลังแขนคอหูเป็นแผลบาดลึกจากนั้นทั้งหมดได้พากันแยกย้ายกันกลับตนจึงได้มาแจ้งความกับตำรวจภูธรเมือง khonkaen เพื่อขอความช่วยเหลือในครั้งนี้เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมือง khonkaen จึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานพร้อมเตรียมเชิญนางสาวกมลพันธ์สันนอกเข้ามาสอบสวนเพิ่มเติมหากกระทำผิดจริงจะถูกแจ้งข้อหาในคดีทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่าผู้อื่น